สวัสดีครับพี่บีมครับ
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่การผจญภัย
เพื่อสำรวจตัวเอง
วางแผนเส้นทางชีวิตและเตรียมพร้อมสู่อนาคตครับผม
และเตรียมพร้อมสู่อนาคต ทำยังไงดีครับพี่ ทำยังไงดีคะ ถึงแม้จะตัดสินใจแล้ว แต่ก็กลัวที่จะตัดสินใจผิด พี่จะพาไปหาคำตอบว่าเราจะออกแบบทางเลือกและใช้ชีวิตต่อไปยังไง ให้เรามั่นใจได้มากขึ้น ในบทเรียนทั้งหมดที่เราทุกคนผ่านมา เราเริ่มต้นจากการที่เรามาที่ดินแดนที่เราก็ไม่รู้ว่าดินแดนนี้หน้าตาเป็นยังไง และเราก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยมีความถนัดแบบไหน ในคาบแรกเราก็ได้ฝึกในการที่จะสะท้อนตัวเองทำความเข้าใจว่าเราชอบไม่ชอบอะไร และเป็นคนแบบไหน ขั้นถัดมาเราเริ่มสำรวจดินแดนนี้ว่ามันมีความถนัดแบบไหน มีพื้นที่ยังไง มีผู้คนที่ทำอาชีพแตกต่างแบบไหน เราค่อยๆออกสำรวจเป็นนักผจญภัยไปหาข้อมูล แล้วถัดมาในคาบที่สาม เราก็เริ่มที่จะเลือกและตัดสินใจว่าอะไรที่เราจะเก็บ อะไรที่เราจะทิ้ง เราชอบอะไรมากกว่าอะไร และในบทเรียนนี้เราจะคุยกันต่อว่า ถ้าเราจำเป็นต้องออกเดิน ทำยังไงให้เรามั่นใจ ทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเส้นทางที่จะก้าวไปนั้น เราสามารถรับมือได้กับทุกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งการจะออกเดินทางที่ทำให้เรามั่นใจแล้วก็แน่ใจเนี่ย มันคงเป็นการที่เรามีแผนสำรอง แต่หลักๆแล้วเราเริ่มต้นที่มีแผนหลักก่อน ซึ่งแผนหลักก็ได้มาจากทุกเรื่องที่เราคุยไป มาจากข้อมูลที่เราสะสม มาจากการตัดสินใจว่าแผนนี้จะเป็นแผนที่เราใช้เป็นแผน เอ แต่ว่าการที่เราจะมั่นใจได้มากขึ้น มันคือการที่เรามีแผนสำรอง ที่เราจะรู้ว่าถ้าแผนหลักมันเป็นไปไม่ได้ตามที่เราต้องการ เราจะเปลี่ยนไปใช้ท่าไหน จะเปลี่ยนไปใช้วิธีแก้ปัญหายังไง รวมไปถึงการวางแผนเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความอุ่นใจ แต่การที่เราเริ่มคิดเริ่มทบทวนและวางแผนเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นด้วยว่าเราต้องการแบบไหน เราจะคุยกันในบทเรียนนี้ว่าจะทำยังไงให้เราเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นเมื่อใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้า แม้บางอย่างไม่เป็นไปตามแผนที่คิด แต่เราก็มีเตรียมวิธีสำรองและวิธีแก้ไขไว้ล่วงหน้าแล้ว จึงทำให้เราอุ่นใจได้มากขึ้น เราไปดูกันดีกว่าว่าแผนที่พี่ว่ามันมีชื่อว่าอะไร แผนที่พี่พูดถึงนี้เราเรียกชื่อว่า Odyssey Plan ที่มันชื่อว่า Odyssey Plan เพราะว่ามันคือการเดินทางอันยาวไกล การผจญภัยที่จะมีความท้าทาย มีอุปสรรคที่เข้ามาทดสอบเราอยู่เรื่อยๆ การที่เราต้องเดินทางระยะไกลเนี่ย การที่เราคิดล่วงหน้า จินตนาการซ้อมไว้ก่อนว่าเราจะเจออะไรบ้างและเราจะรับมือยังไง จึงเป็นวิธีการที่คนชอบเลือกใช้ในการออกแบบอาชีพ ออกแบบชีวิต แล้วก็เส้นทางการเดินทางต่อไปจากเรา ให้น้องๆเปิดดูแผนนี้ที่กิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง น้องจะเห็นหน้าตาว่ามันมีเส้นแนวตั้งอยู่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าแล้วก็มีหน้าปัดเหมือนวัดพลังอะไรบางอย่างพี่จะอธิบายว่านี่แหละคือแผน Odyssey Plan มันคือการที่เราคิดล่วงหน้าไปว่าถ้าชีวิตเราจะมีจุดเปลี่ยนจุดหักเหในจังหวะต่างๆเรื่องใหญ่ๆที่มันจะทำให้เราต้องตัดสินใจและเปลี่ยนทิศทางในแต่ละปีหรือแต่ละช่วงคืออะไรบ้างรวมไปถึงแผนนั้นเราชอบมันมากน้อยแค่ไหนเรารู้สึกพอใจกับมันต้องใช้พลังงานหรือเราเชื่อมั่นไหมว่าแผนนี้จะสำเร็จเรามาลองดูรายละเอียดกันอีกหน่อยว่าถ้าเราจะต้องเขียนเราจะเริ่มต้นยังไงดีโดยก่อนที่จะให้น้องๆเริ่มต้นเขียนแผนเนี่ยพี่มีสามข้อที่อยากจะให้น้องๆได้ลองคิดเพราะว่าการจะเขียนแผนเนี่ยบางคนก็จะมีบางอย่างที่ฉุดเราไว้ที่ทำให้เราไม่กล้าเขียนหรือเรารู้สึกว่าเขียนไปมันคงไม่ work หรอกข้อแรกคือเรื่องของ passion บางคนเนี่ยเวลาจะเขียนว่าชีวิตฉันจะเติบโตไปเป็นอะไรต่อหรือฉันจะวางแผนยังไงเนี่ยบางคนบอกว่าเรายังไม่เจอ passion หรือยังไม่เจอสิ่งที่ชอบเลยหรือบางคนก็อาจจะบอกว่าสิ่งที่ชอบดูมีหลายอย่างเลยยังไม่แน่ใจสักทีว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรกันแน่คำที่พี่อยากจะบอกน้องๆก็คือว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยไม่ได้มี passion เดียวเราอาจจะมีความชอบที่หลากหลายมีสิ่งที่ใช่หลายอันจากการศึกษาจากศาสตร์ของการออกแบบอาชีพและออกแบบชีวิตพบว่าคนที่มี passion เพียงเรื่องเดียวเนี่ยมีอยู่จำนวนน้อยมากอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะคนส่วนใหญ่อาจจะมีความชอบหลายอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดระหว่างที่น้องเขียนแผนรู้สึกว่าเรายังไม่รู้ว่าเราชอบอะไรขอให้ตั้งต้นจากคำถามแรกก่อนว่ามีอะไรที่เราชอบบ้างไม่จำเป็นต้องเลือกเหลือแค่อย่างเดียวให้เราเอาคำใบ้นั้นเป็นตัววางแผนส่วนข้อที่สองครับเรื่องของแผนที่ดีที่สุดหลายๆครั้งเนี่ยเราจะติดกรอบกับคำว่าฉันอยากจะออกแบบแผนที่ดีที่สุดแล้วมันจะมีเพียงแผนเดียวแต่จริงๆชีวิตเราเนี่ยมีการทดสอบมีความท้าทายอีกมากมายเพราะฉะนั้นแล้วการที่เรามีแผนหลายๆแผนอาจจะช่วยเราได้มากกว่าเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะทำแผนนี้ให้ perfect เราเตรียมแผนสำรองและเตรียมแผนเผื่อไว้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารับมือกับอนาคตได้ดีขึ้นเพราะว่าความเป็นไปได้มีมากมายและตัวเราก็เป็นไปได้อีกหลากหลายเพราะฉะนั้นแผนต่างๆมันเป็นเราทั้งนั้นแหละมันทำให้เราก้าวไปได้อย่างมั่นใจมากขึ้นส่วนข้อสุดท้ายถ้าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนจากแผน A ไปเป็นแผน B หรือแผนเราไม่เป็นไปตามแผนอย่างที่ตั้งใจไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลวไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีแต่แปลว่าเรากำลังปรับเปลี่ยนชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราเจอในปัจจุบันเพราะฉะนั้นแล้วยิ่งเราปรับเปลี่ยนแปลว่ายิ่งดีเพราะว่าเรากำลังคิดถึงเรื่องในปัจจุบันเพราะว่าบางครั้งแล้วแผนที่เราวางไว้เมื่อสามปีที่แล้วอาจจะไม่ work ในปัจจุบันนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนไม่ได้แปลว่าเราวางแผนพลาดแต่แปลว่าเรากำลังปรับให้เข้ากับชีวิตและก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงและมั่นใจได้มากขึ้นทีนี้พอฟังแล้วเราลองไปเริ่มดูกันดีกว่าว่าถ้าเราจะต้องเริ่มเขียนแผนแรกเราจะเขียนมันอย่างไรน้องๆเริ่มดูที่ตัวแผนของเราในกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับในเลข สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยน้องๆอาจจะลองคิดว่า จุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตเราเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง บางคนบอกว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของเราอาจจะเป็นเรื่องการสอบเข้ามหาวิทยาลัย น้องๆลองเขียนไปก่อนว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัย อาจจะอยู่ในปีที่หนึ่ง ถ้าสมมติน้องๆตอนนี้อยู่มหกอยู่ แปลว่าปีที่ศูนย์เนี่ยคือมหก ปีที่หนึ่งคือสอบเข้ามหาวิทยาลัย แต่บางคนตอนนี้อาจจะอยู่มสี่ ก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยก็อาจจะอยู่ในเลขสามก็ได้ เพราะว่าเรายังพอมีเวลาที่ได้ค่อยๆตัดสินใจนอกจากเรื่องสอบเข้ามหาวิทยาลัย บางคนบอกว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราหาวิชาที่ชอบ หาเรื่องของเส้นทางอาชีพที่ใช่ บางคนบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่เราควรจะมีก่อนสอบเข้ามหาลัย น้องก็เลือกวางไว้ในปีที่มันเหมาะสม พอฟังแล้วอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพ พี่เลยยกตัวอย่างให้ดูดีกว่าว่าพี่ลองไปคุยกับน้องมสี่สักคนที่กำลังลองทำโจทย์นี้เหมือนกันกับเรา ว่าในแต่ละปีน้องเขาคิดว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นบ้างอย่างน้องคนนี้ครับเป็นน้องมสี่ที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่ ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยจะเรียนคณะอะไรหรือจะมีเส้นทางชีวิตแบบไหน แต่ว่าสิ่งที่เขารู้ในตอนนี้คือเป็นคนที่สนุกกับการเรียนภาษา แล้วก็เป้าหมายรู้สึกว่าตัวเองอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ อันนี้คือคำที่น้องตั้งต้นว่ายังไม่แน่ใจนะพี่ แต่ว่ารู้สึกว่าก็อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นกลับมาดูที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว่าน้องเขานึกถึงอะไรบ้าง น้องเขาบอกว่าในปีปัจจุบันเนี่ยมสี่อาจจะเริ่มต้นจากการอยู่ชมรม หรือว่าการหาข้อมูลก่อนว่าจริงๆแล้วการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันต้องเรียนอะไรหรือว่าควรจะฝึกอะไรเป็นพิเศษ อันนี้คือขั้นที่ศูนย์ อันนี้น้องเขาบอกว่าปีที่ศูนย์เขาจะทำอันนี้ พอปีที่หนึ่งน้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเรารู้คณะแล้วว่าเราอยากจะเข้าคณะอะไร เราก็จะค่อยๆสะสมพอร์ต เพราะว่าการเข้ามหาลัยเนี่ยพอร์ตเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเก็บประสบการณ์แล้วก็หาอะไรไปใส่พอร์ตพี่ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้อาจจะลองขายอะไรเล็กๆน้อยๆในงานโรงเรียนหรือว่ากระจุกกระจิกเพื่อให้มันได้รู้เรื่องของการทำธุรกิจ เสร็จแล้วถัดไปเนี่ยเขาบอกว่าถ้าปีเลขสองเนี่ยควรจะมั่นใจมากขึ้นแล้วว่าเราอยากจะเรียนคณะอะไร เพราะว่าเขาจะได้เตรียมดูปฏิทินการสอบ หรือว่าเรื่องของวิชาคะแนนที่ต้องใช้ เขาบอกว่าปีที่สองเนี่ยควรจะต้องรู้และถัดไปถ้าปีที่สามเนี่ยเข้าได้ตามแผนเขาก็จะอยู่ในคณะที่เขาอยากเรียน ปีที่สี่ของแผนก็จะเป็นเรื่องของการที่เขาเรียนไปก็อาจจะหาเวทีประกวดหรือแข่งขันทำให้เขามีประสบการณ์ ส่วนปีที่ห้าก็คงจะได้ทำธุรกิจตอนที่ยังอยู่ประมาณสักปีท้ายๆ เพราะว่ายังมีเพื่อนยังมีคนที่แบบอาจจะอยากทำกิจกรรมหรือทำธุรกิจเล็กๆไปด้วยกัน อันนี้เป็นก้อนใหญ่ๆที่น้องเขาคิดว่าปลายทางเนี่ยเขาอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ และเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้นในปีที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีอะไรบ้าง บางคนอาจจะรู้สึกติดขัดว่าคิดอะไรไม่ออกเลยพี่ หรือว่ามันนึกไม่ออก ให้น้องๆลองดูจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยอาจจะมาจากเรื่องการเรียน ว่าเรามีเรียนมีสอบมีสอบเข้า หรือมีการแข่งขันอะไรหรือเปล่าหรือบางครั้งเป็นเรื่องของครอบครัวว่าบางทีครอบครัวเรามีแผนจะต้องย้ายจังหวัด หรือว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องเปลี่ยนงาน บางทีอันเนี้ยก็บรรจุอยู่ในแผนเราได้ หรือบางครั้งไอ้ตัวจุดเปลี่ยนของเราเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเพื่อน เรื่องของอ่าการที่เราอาจจะต้องโบกมือลาบางคน เพราะว่าเราเรียนจบต้องแยกย้ายกับเพื่อนที่สนิท บางทีการที่เราได้นึกถึงจุดเปลี่ยนเหล่านั้นเนี่ยก็ทำให้เรามีแผนสำรอง อันนี้ก็เป็นคำบอกใบ้ที่ให้น้องๆได้ลองนึกดูว่าปีที่ศูนย์ถึงปีที่ห้าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าจะเกิด ตรงนี้พี่ให้น้องลองใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งลองเขียนว่าจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญหรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้นในแผนนี้น่าจะเป็นประมาณไหน ทีนี้พอเราเห็นภาพแล้วว่ามีอะไรที่น่าจะเกิดเนี่ยเราอาจจะลองเติมรายละเอียดเข้าไปว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันเกิดเนี่ยเราเห็นภาพมันเป็นแบบไหน การเห็นภาพเนี่ยช่วยเราสองอย่าง อันแรกคือช่วยทำให้เรามีแรงบันดาลใจว่าเราจะทำอันนั้นให้เกิดขึ้นในอีกสามปี เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเริ่มแล้วหรือเริ่มทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ปีที่สามนั้นเป็นจริง หรือบางครั้งมันอาจจะทำให้เราเตรียมแผนรับมือได้ว่าภาพที่เราจินตนาการมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเราจะแก้ไขยังไง เพราะฉะนั้นการที่เราค่อยๆเติมรายละเอียดเข้าไปเนี่ยช่วยวางแผนและช่วยทำให้เราเนี่ยอุ่นใจได้ตั้งแต่วันนี้ เรามาดูตัวอย่างของน้องคนนี้กันต่อครับ จากเมื่อกี้ที่เราวางไว้คร่าวๆว่ามีเรื่องของวิชาเลือกเรื่องของทำพอร์ตเรื่องของการเลือกคณะน้องคนนี้เนี่ยพอพี่ได้คุยต่อเนี่ยก็ถามเขาว่าเอ๊ะแล้ววิชาเลือกเขามองยังไงเขาบอกว่าเขาอยากทำธุรกิจใช่ไหมเขาก็อาจจะลองหาชมรมที่เป็นชมรมเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับบัญชีหรืออาจจะเป็นชมรมที่มีรุ่นพี่ที่เขามี connection หรือมีการ coaching ที่ทำให้เขาเก่งขึ้นได้หรือบางทีถ้าเกิดเดี๋ยวนี้มันมีชมรมเกี่ยวกับไลฟ์สดหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ขายของก็อาจจะเข้าชมรมนั้นเขาบอกเอ้ยเหมือนแค่คุยตรงนี้เขาก็ทำให้เขาเห็นภาพว่าเดี๋ยวจะต้องไปสำรวจอะไรต่ออ่ารวมไปถึงขั้นถัดไปเขาบอกว่าปีถัดไปเขาอยากจะสะสมพอร์ตพี่ก็ถามน้องว่าแล้วสะสมพอร์ตมันต้องเป็นกิจกรรมยังไงเหรอเขาบอกว่ามันอาจจะหาเวทีแข่งขันประกวดแผนธุรกิจหรือว่าไปแข่ง hackathon บางอันที่เขารับสมัครนักเรียนม.ปลายอันนี้จะทำให้ได้พอร์ตที่ดีเลยพี่เขาก็โน้ตไว้ทีนี้ก็คุยต่อว่าเราเรื่องของการเลือกเรียนคณะเรื่องของการเข้ามหาวิทยาลัยเขาก็บอกว่าถ้าพอร์ตดีนะพี่มันก็จะไปต่อเลยว่าพอร์ตนั้นก็จะช่วยทำให้เข้าได้ตั้งแต่รอบโควต้าหรืออาจจะเป็นรอบก่อน admission อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ admission เนี่ยก็ทำให้เรายังมีคะแนนที่ดีเพราะเราเนี่ยมีเวลาเตรียมความพร้อมมาได้ตั้ง สองถึงสาม ปีทีนี้พี่ก็ชวนคุยต่อว่าแล้วถ้าเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเป็นยังไงบ้างเขาก็เห็นภาพว่าเข้าปีหนึ่งเนี่ยเขาก็คงเจอเพื่อนหากลุ่มเพื่อนแล้วก็ค่อยๆฟอร์มทีมว่าสิ่งที่ถ้าเกิดเขาจะทำธุรกิจเนี่ยเขาอยากจะมีคนที่ช่วยดูเรื่องคนดูเรื่องบัญชีค่อยๆหาเพื่อนที่มีแนวร่วมที่อยากทำธุรกิจก็ค่อยๆหาเพื่อนกลุ่มนั้นไปด้วยกันเสร็จแล้วพอปีถัดไปก็คงจะหาเวทีที่ได้ไปแข่งขันไปประกวดแผนธุรกิจหรือว่าไปแข่งขันร่วมกันกับทีมนี้สุดท้ายทำให้ปลายทางเนี่ยเขาจะเรียนจบมหาวิทยาลัยด้วยการที่มีทีมที่พร้อมที่จะสนับสนุนมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาบ้างแล้วก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจเราได้อันนี้เป็นแผนหลักของน้องคนนี้ว่าถ้าเกิดเราคิดจินตนาการไปยังอนาคตข้างหน้าห้าปีมันมีจังหวะมีเหตุการณ์มีอะไรที่ต้องทำสำหรับน้องๆล่ะครับถ้าเราได้เติมรายละเอียดจากแผนหลักเมื่อสักครู่นี้เราอยากจะเติมอะไรเข้าไปบางอันอาจจะเป็นคำถามก็ได้เรายังไม่แน่ใจแต่อย่างน้อยเราได้เริ่มคิดกับมันแล้วลองเติมข้อมูลไปอีกหน่อยครับ พอเราได้แผนหลักหรือแผน A ของเราแล้วนะครับ พี่ก็ชวนน้องคนนี้คุยต่อว่า เอ๊ะแล้วถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ที่มันไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจ แผน A มันไม่ success เนี่ย มันจะอยู่ที่จุดไหนบ้าง แล้วเราลองเตรียมแผน B หรือแผนสำรองไว้ อย่างน้องคนนี้เนี่ยบอกว่าโอกาสที่มันจะอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจเนี่ยคือตอนเข้ามหาวิทยาลัย เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามีคนแข่งขันสูงไหม เขาจะเลือกเราหรือเปล่า แม้เราจะมีพอร์ตที่ดีก็อาจจะเข้าไม่ได้ก็ได้ ทีนี้พี่ก็ถามต่อว่าถ้างั้นแผน B ล่ะ เราจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไง เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นนะ ตอนประมาณปีที่สอง ปีที่สามเนี่ยที่เขาบอกว่าจะเข้ามหาวิทยาลัย ถ้าเข้าไม่ได้อย่างที่ตั้งใจ เขาก็มีแผนสำรองอยู่ สาม แผน ก็คือ หนึ่ง อาจจะไปมหาวิทยาลัยที่ไกลขึ้นจากบ้านหน่อย อาจจะไม่ใช่ choice แรกที่เลือกไว้ อันที่สอง อาจจะเข้ามหาวิทยาลัยเปิดที่เขาสามารถที่จะสมัครเข้าไปได้โดยที่ไม่ได้มีข้อจำกัดมาก ส่วนอันที่สาม เขาอาจจะลองมองหามหาวิทยาลัยเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญและโดดเด่นในเรื่องของการทำธุรกิจ ในเรื่องของการสร้างผู้ประกอบการ และเขาก็เรียนที่นั่นก็ยังตอบโจทย์ตัวเองได้อยู่ อีกจุดเปลี่ยนหนึ่งคือเรื่องของการแข่งขันและประกวด ถ้าไม่ได้ประกวดก็คงเป็นขอฝึกงาน แล้วก็ขอเป็นทำงานพาร์ทไทม์เพื่อให้ได้ประสบการณ์นั้น ก็ได้ประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับการแข่งขันและการประกวดสำหรับน้องๆล่ะครับ ถ้าเกิดว่าแผนหลักมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจ เราจะมีแผนสำรองและมีเส้นทางที่ต่างหรือเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ลองใช้เวลาตรงนี้แล้วลองเขียนดู เป็นยังไงบ้างครับสำหรับแผนสองหรือแผนสำรองที่เป็นแผน B คิดออกกันบ้างไหมพี่แอบได้ยินเสียงว่าน้องบางคนมีบอกว่าคิดไม่ออกอ่ะมันก็คล้ายๆเดิมที่น้องบอกว่าคล้ายๆเดิมนี่แหละเป็นจุดตั้งต้นที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดเราลองกลับมาดูชีวิตของนักเรียนมัธยมของเราเนี่ยจุดที่มันอาจจะเปลี่ยนหรือต่างไปก็คือเป็นขั้นตอนช่วงมหาวิทยาลัยเรามีแผนสำรองในใจไหมว่าถ้าเบอร์หนึ่งที่เรามีในใจเข้าไม่ได้หรือคณะที่เราอยากเรียนอาจจะเข้าไม่ได้เรามีแผนสำรองในใจบ้างไหมถ้าวันนี้น้องยังตอบไม่ได้น้องเขียนเป็นคำถามทดไว้ก่อนว่าทำยังไงต่อแล้วน้องลองไปถามรุ่นพี่ไปถามอาจารย์หรือไปถามคนที่เราคิดว่าปรึกษาได้เขาอาจจะถามว่าโหคิดไกลจังเลยบอกว่าไม่เป็นไรเราอยากรู้เพราะว่าเราอยากเตรียมแผนอนาคตไว้ล่วงหน้าเขาก็คงจะชื่นชมว่าโอ้เราวางแผนไว้ล่วงหน้าเตรียมตัวไว้ดีจังทีนี้มาดูครับแผนที่สามอันนี้เป็นแผนที่น่าสนใจเมื่อกี้หนึ่งกับสองเนี่ยเราคือแผนหลักแล้วก็แผนสำรองพี่อยากให้น้องลองคิดในมุมว่าถ้าเป็นชีวิตที่ไม่ได้มีข้อจำกัดไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากรอบเราเราจะทำอะไรอยู่ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปบางคนบอกว่าข้อจำกัดนั้นคือเราสามารถจะไปต่างประเทศได้เราไม่มีข้อจำกัดเรื่องการเงินหรือบางคนบอกว่าข้อจำกัดคือเรื่องของความสามารถฉันสามารถสอบได้ชนะทุกเวทีแข่งขันชนะได้ทุกเวทีเราจะแข่งขันอะไรแล้วเราจะพาตัวเองไปถึงจุดไหนพี่ก็ลองถามน้องคนนี้ต่อว่าถ้าสมมติไม่มีข้อจำกัดเนี่ยน้องคิดว่าจะเป็นยังไงน้องบอกว่าจบม หกแล้วก็คงจะไปค้นหาตัวเองเก็บประสบการณ์ไม่ต้องรีบเข้ามหาวิทยาลัยเพราะว่าไม่ได้เร่งรีบมากมีเวลาให้ได้สำรวจตัวเองน้องก็บอกว่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คงต้องกลับมาเรียนอะไรสักอย่างแหละเพราะว่าปริญญาก็ยังเป็นเรื่องสำคัญที่จะใช้ชีวิตต่อไปว่าเป็นวุฒิการศึกษาที่เขาเนี่ยมีไว้แต่ขอไปสำรวจก่อนว่าเขาอยากจะเรียนอะไรเสร็จแล้วพอได้วุฒิอ่าพอเลือกคณะได้แล้วเขาก็คงจะอยากที่จะ เริ่มลงทุน เพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของก็ได้ เขาอาจจะสนใจเรื่องของการลงทุน การที่จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนให้มันงอกเงยขึ้น ผ่านตลาดหุ้นกองทุนต่างๆ แล้วปลายทางเนี่ยเขาอาจจะรวยมาก ไม่ต้องทำธุรกิจด้วยตัวเอง แต่เน้นเป็นนักลงทุน อีกอันนึงที่เขาคิดก็คือพูดได้ สี่ ภาษา เพราะเขาบอกว่าการทำธุรกิจเนี่ยภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาญี่ปุ่นอ่าเขาบอกว่าภาษาเหล่านี้เขาบอกว่าเขาชอบเรียนภาษามากๆ เขาอาจจะพูดได้ สี่ห้า ภาษา แล้วก็ใช้ภาษาเหล่านี้ในการที่ขยายธุรกิจ หรือไปหาผลิตภัณฑ์ดีๆมาลงทุน พี่ก็ถามคำถามสำคัญกับน้องว่า เอ๊ะแล้วแผนเนี้ยพอเขียนออกมาแล้ว มันทำให้เราเห็นตัวเองว่ายังไงบ้าง เขาก็ใช้เวลาคิดอยู่แป๊บหนึ่ง เขาบอกว่าทำให้เห็นว่าแม้ว่าจะไม่มีข้อจำกัดอะไร เขาก็ยังอยากทำธุรกิจอยู่ดี แสดงว่าสิ่งสำคัญของน้องคนนี้คือเรื่องของการเป็นเจ้าของธุรกิจหรือการได้ทำธุรกิจ อันที่สองคือทำให้เขาเห็นว่าแม้ไม่มีข้อจำกัดอะไรแต่เรื่องภาษาก็ยังอยากเรียนรู้ เพราะฉะนั้นไอ้แผนที่สามเนี่ยเป็นแผนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ลองคิดว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราคิดว่าใช่แล้วเป็นชีวิตที่เราอยากใช้เนี่ยมันหน้าตาเป็นแบบไหนเนี่ยในปีที่สามจะต้องมีแฟนจะต้องเลิกโสดอ่ะก็เป็นไปได้เราเขียนไว้ก่อน แต่ว่าชีวิตความเป็นจริงจะได้ไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราทดไว้ในใจว่านี่คือความตั้งใจว่าแผนของเราจะต้องมีคนมาเคียงข้าง มีคนที่เข้าใจเรามาอยู่ด้วย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของแผนที่สาม เรื่องของแผนเมื่อชีวิตไม่มีข้อจำกัดอะไร สามารถใช้จินตนาการใช้ความรู้สึกได้เต็มที่ เพราะแผนนี้คือแผนที่จะเป็นตัวบอกว่าจริงๆแล้วเราอยากเติบโตไปเป็นแบบไหน ให้น้องๆลองเขียนครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับแผนที่ไม่มีข้อจำกัดแผนที่เราเป็นอะไรก็ได้คิดออกบ้างไหมบางคนบอกว่าพอตั้งโจทย์แบบนี้ยิ่งยากเหมือนกันเพราะว่าบางทีแล้วเราคิดจากแก่นหรือว่าตัวแกนที่มีข้อจำกัดเนี่ยอาจจะง่ายกว่าพี่ก็แอบได้ยินว่าน้องบางคนเขียนเรื่องของการมีคนสนับสนุนตลอดทางเพราะว่าเมื่อไม่มีข้อจำกัดเงื่อนไขเนี่ยเรามีผู้ใหญ่ใจดีมีเพื่อนที่ร่วมทางมีคนที่สนับสนุนอยู่ตลอดก็ทำให้เราเนี่ยได้คำแนะนำดีๆมีประสบการณ์ที่เราก้าวหน้าไปได้ไวอันนี้ก็แปลว่าคำใบ้คือแปลว่าเราอาจจะต้องมองหาคนที่พร้อมสนับสนุนเส้นทางเราหรือบางคนมองถึงเรื่องของการเรียนมหาวิทยาลัยที่สามารถเรียนจบได้ไวกว่าที่คนอื่นเขาทำเช่นปกติเรียนสี่ปีก็อาจจะสามปีครึ่งก็จบแล้วรวมไปถึงอยากมีชีวิตการทำงานหลังเรียนจบที่มีความสุขความสุขเหล่านี้ก็อาจจะเขียนในเรื่องของการมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีค่าตอบแทนที่เพียงพอแล้วก็ได้พักผ่อนได้ออกเดินทางท่องเที่ยวผจญภัยบางทีแผนที่สามเนี่ยแม้ไม่มีข้อจำกัดก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือว่าเป็นอะไรที่เกินจริงขนาดนั้นเพราะบางทีชีวิตเราก็อาจจะมีความสุขในแบบที่เป็นไปได้จริงแล้วก็พอใจในสิ่งที่มีก็ได้ขั้นถัดไปคือการที่เราเนี่ยลองแปลงสิ่งที่เราเขียนเนี่ยลองวาดเป็นรูปเพราะว่าพอเราวาดเป็นรูปเนี่ยจะทำให้เราพอเห็นภาพว่าสิ่งที่เราคิดนั้นหน้าตาเป็นแบบไหนที่เราเขียนว่ามีคน support คนคนนั้นดูจะต้องมีกี่คนเหรอเป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นแบบไหนไหม การแข่งขันเราอาจจะวาดเป็นรูป Presentation เป็นรูปที่เรายืนอยู่บนเวที แล้วก็บางทีเมื่อกี้มีน้องถามเหมือนกันว่าวาดภาพเนี่ยหนูวาดภาพไม่เก่ง ผมวาดภาพไม่เป็น จริงๆเป็นภาพก้างปลา เป็นคนหัวกลมๆ มีขีด มีแขน มีขาก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นการวาดภาพเข้าไปในจุดต่างๆของแผนเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเติมเต็มแล้วก็คิดกับมันได้ละเอียดขึ้น เมื่อน้องวาดภาพลงไปแล้ว ก็ให้ตั้งชื่อแผนครับว่าลองดูซิถอยออกมาดูภาพรวมเราจะเรียกชื่อแผนนี้ว่ายังไง อย่างคนที่พี่ได้ลองคุยเนี่ยเขาก็บอกว่าแผนแรกเนี่ยเส้นทางเศรษฐีอีลอน มัสก์ ส่วนแผนสำรองก็คือเส้นทางของผู้ประกอบการที่เป็นลูกจ้างและเติบโตไต่เต้าไปอ่าเขาก็ตั้งชื่อแบบนี้ให้มันรู้สึกท้าทาย ส่วนแผนสุดท้ายเขาบอกว่านักลงทุนเจ้าใหญ่ลงทุนในธุรกิจหลากหลายพูดได้หลายภาษา เพราะฉะนั้นการตั้งชื่อของแต่ละแผนเนี่ยมันทำให้เราสรุปธีมหรือว่าสรุปว่าแผนนั้นเนี่ยอะไรเป็นตัวเด่นอะไรเป็นตัวละครหลักแล้วเราเนี่ยก็ยิ้มแล้วก็สนุกกับมันได้อ่ะให้น้องๆลองวาดรูปเข้าไปแล้วก็ตั้งชื่อแผนไปอีกนิดนึงครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ น้องๆ ได้ชื่อแผนที่สนุกไหม ชื่อแผนที่ดีเนี่ยควรจะต้องฟังแล้วยิ้ม หรือฟังแล้วรู้สึกท้าทายสนุก ทีนี้แผนเราเริ่มสมบูรณ์มากขึ้นแล้ว เรามีปีต่างๆ เรามีเรื่องของรูป เรามีชื่อแผน น้องบอกว่าแล้วไอ้หน้าปัดสี่หน้าปัดเนี้ยคืออะไร พี่บอกว่าหน้าปัดเนี้ยให้น้องเตรียมปากกาไว้ให้ดี แล้วเราลองดูซิว่าแต่ละแผนที่เรามีเนี่ยเราคิดกับมันยังไง โดยมิติแรกหน้าปัดแรกเนี่ยพูดถึงเรื่องของ resource หรือทรัพยากร ถามว่าถ้าแผนเนี้ยเราจะไปกับมันเนี่ยเรามีเงิน มีเวลา มีทักษะที่เพียงพอไหม หรือคนสำคัญที่จะ support แผนนี้เนี่ยเรามี resource กับมันมากหรือน้อยแค่ไหน หน้าปัดที่สองเรื่อง I like it ว่าเราชอบมันไหม บอกว่าเอ๊ะพอถอยกลับมาดูเนี่ยมันคือแผนที่อยู่ในชีวิตที่เป็นไปได้แล้วก็อยู่บนความเป็นจริง แต่เราชอบมันแค่ไหนนะ เราอาจจะมีชอบมากชอบน้อย เราก็เติมลูกศรไป ถ้าชอบมากก็เอียงไปทางด้านขวา ถ้าชอบน้อยก็เอียงไปทางด้านซ้าย แต่การที่ชอบน้อยไม่ได้แปลว่าเป็นแผนที่ไม่ดี ก็เป็นแผนที่ทดไว้ในใจว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีจังหวะโอกาสที่มากกว่านี้ เราค่อยๆปรับ ค่อยๆขยับมันให้เราชอบมากขึ้น ส่วนหน้าปัดที่สามเป็นเรื่องของ confidence หรือความมั่นใจ เรารู้สึกว่าแผนเนี่ยจะเป็นไปอย่างที่คิด ศูนย์ถึงห้า ปี จะเป็นไปอย่างที่คิดเรามั่นใจแค่ไหน ถ้าวันนี้จะต้องใช้แผนนี้เดินทาง มันอาจจะมีมั่นใจมากมั่นใจน้อย แต่การที่เราสามารถปักหมุดและตอบได้ว่ามั่นใจแค่ไหนเนี่ย มันแปลว่าเราตอบคำถามในใจได้ว่าอะไรทำให้เราเชื่อมั่น ส่วนอันสุดท้ายคือคำว่า coherence หรือแปลว่ามันสอดคล้องกับตัวตนเรา หรือความชอบความถนัดเราแค่ไหน คือบางทีด้วยข้อจำกัดหรือความจำเป็นในชีวิตเนี่ย แผนหลักเราอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับคนที่เราอยากเป็นสักเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องยอมรับว่าด้วยเงื่อนไขและข้อจำกัดในวันและเวลานี้ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเป็นไปได้ตามที่เราต้องการ ส่วนด้านล่างน้องจะเห็นว่าเป็นพื้นที่ของการเขียนคำถาม ระหว่างที่น้องเติมเกจพลังว่ามันมากมันน้อยเนี่ย น้องอาจจะมีคำถามในใจหรือสิ่งที่อยากไปค้นหาข้อมูลต่อก็ทดไว้ตรงนั้น ยินดีด้วยครับน้องๆ ตอนนี้น้องๆ ก็ผจญภัย แล้วก็สามารถที่จะสรุปเป็นต้นแบบหรือว่าเป็นแผนทั้ง สาม แผนที่ทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวออกไปใช้ชีวิต แล้วก็ลองทำตามแผนได้อย่างมั่นใจได้มากขึ้น เพราะว่าเรามีทั้งแผนหลักที่เรารู้สึกเป็นไปได้มากที่สุด มีแผนสำรองถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด รวมไปถึงแผนที่ สาม คือแผนชีวิตที่เราอยากเป็นในอุดมคติของตัวเรา โดยทั้ง สาม แผนนี้ครับมันกำลังบอกใบ้ให้ไปทำอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นอย่าลืมเอาแผนนี้ไปใช้ โดยที่พลิกหน้าถัดไปน้องจะเห็นคำถามที่พี่เนี่ยแอบถามไว้ให้น้องๆว่าใน สาม แผนนี้น้องเห็นความเหมือนความต่าง หรืออะไรที่คล้ายกันบ้างไหมที่ช่วยบอกใบ้ให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าอะไรจะทำให้ชีวิตเรามีความสุข อะไรจะทำให้ชีวิตเราสนุกมากขึ้นที่ได้ไปใช้ พลิกหน้าถัดไปครับน้องจะได้เจอ คิว อาร์ Code อันนี้ก็จะเป็นควิสเหมือนกันที่ให้น้องได้ลองประเมินตัวเองว่า หลังจากที่เราผจญภัยและเดินทางกับบทเรียนของเรามาทั้ง สี่ บทเรียน น้องมีการเปลี่ยนแปลง หรือตอบคำถามเหล่านี้ต่างไปยังไงบ้าง โดยเมื่อน้องตอบ quiz ทั้งหมด สี่ quiz นะครับ มี คิว อาร์ Code ทั้งหมด สี่ อันที่อยู่ในหนังสือนี้ โดยน้องๆจะได้รับ report ครับ โดยมันจะส่งไปที่อีเมลที่น้องๆใช้ลงทะเบียนในระบบของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต แล้วน้องๆจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น นอกจากเข้าใจในมุมที่น้องได้ซ้อมคิดแล้ว ยังมีคำตอบบางอย่าง คำแนะนำบางอย่างจาก quiz เหล่านี้ ที่ช่วยให้น้องไปพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นด้วย